รากหญ้ากีฬาไทยต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรายังอยู่กับทีมฟุตซอลเส้าหลินสระบุรีโรงเรียนเทศบาล3วัดสหมิตรมงคลตั้งตรงจิต6อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ สัปดาห์นี้เราไปดูการฝึกซ้อมและกิจกรรมอื่นๆของน้องๆกันบ้าง ทุกวันเวลา 5:30 น.นักเตะทุกคนจะมารวมตัวกันที่หน้าพระอุโบสถวัดสหมิตรมงคล ไม่ได้มาสวดมนต์ไหว้พระนะครับแต่มาอาศัยพื้นที่วัดวิ่งอบอุ่นร่างกายเพราะโรงเรียนไม่มีพื้นที่มากพอต้องอาศัยวิ่งรอบโบสถ์วันละ20รอบแบบนี้แหละครับ จากนั้นลงสนามฝึกซ้อมตามเทคนิคของโค้ชก๊อฟที่วางเอาไว้อย่างมืออาชีพเน้นให้เด็กๆได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานจากการทำซ้ำหลายๆรอบจนเกิดความเคยชินเพราะเวลาลงไปเล่นในสนามแข่งขันจริงนักเตะทุกคนจะทำได้โดยอัตโนมัติล่ะครับ
เราทำทีมเพื่ออะไรหนึ่งแหละครับ ทีมฟุตซอลเราเนี่ย เราทำสร้างเพื่อความเป็นเลิศ สร้างเพื่อความเป็นเลิศเพื่อความเป็นเลิศเพื่อให้เด็กมีโปรไฟล์มี ทัศนคติต่างๆที่ต่อยอดเพื่อต่อยอดของตัวเขาเองในเส้นทางฟุตบอลเพราะเด็กทุกคนเนี่ยไม่ได้เรียนเก่ง เด็กแต่ละคนเนี่ย10 คนเนี่ยบางคนอาจจะเก่งดนตรีเก่งวิชาการเก่งกีฬาเก่งหลายๆอย่างฉะนั้นเราจะไปบังคับให้เด็ก ไปเรียนเหมือนกันอย่างเดียวคนที่เรียนไม่เก่งแต่เขาเก่งฟุตบอลก็เก่งฟุตซอลเขาก็จะได้มาเส้นทางฟุตบอลฟุตซอลได้
หลังจากฝึกซ้อมแล้วเด็กๆก็จะเข้าที่พักอาบน้ำทานข้าวเข้าห้องเรียนนะครับซึ่งในคลาสเรียนก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำมากมายอย่างวันนี้น้องๆนักฟุตซอลนะครับได้มาเรียนรู้การตีกลองยาวซึ่งที่ผ่านมาคณะของน้องๆเขาเคยออกไปรับงานแสดงฝีมือตีกลองยาวตามงานต่างๆมาแล้วนะครับผมอดใจไม่ไหวเลยขอเซิร์งสักหนึ่งบทเพลง นอกจากกลองยาวแล้วนักฟุตซอลบางคนนะครับยังมีความสามารถพิเศษร่วมอยู่ในทีมรำวงมาตรฐานและการแสดงชุดเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาล่าสุดเขาเดินทางไปคว้าเหรียญทองการแข่งขันวิชาการภาคกลางที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับภายใต้การสนับสนุนของเทศบาลตำบลหนองแข่ล่ะครับ
เราจ้างโค้ชมาเนาะมันดูแลเกี่ยวกับด้านกีฬาฟุตบอลเด็กได้รับ ความสนใจนะครับแล้วก็ ตอบสนองให้เทศบาลดีทุกด้านนะครับจากตัวชี้วัดเราเนี่ยเราได้ผล จากเขาไปแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลมาเป็นระยะระยะ แล้วก็ความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เทศบาลตำบลนาแค ได้รับนี่คือเด็กทุกคนนะครับจบออกไปเนี่ย ได้ไปอยู่ในสิ่งที่ ดีขึ้นนะครับโดยที่ของเราเนี่ยเป็นคนสร้างพื้นฐานให้เขาไปนะครับจากการฝึกสอนจากผู้ฝึกสอนเนี่ยครูฝึกสอนที่เราจ้างมันเนี่ย ทำให้เขาอ่ะมีระเบียบนะครับมีวินัยและการอยู่อย่างการเป็นนักกีฬามืออาชีพ
ส่วนโรงเรียนเทศบาล3วัดสหมิตรมงคลเนี่ยหรือเส้าหลินสระบุรีเนี่ย เราต้องบอกว่า ต้องขอขอบคุณทางผู้ฝึกสอนนะครับรวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาที่ มีแนวคิดที่จะส่งเสริมที่จะสร้าง ต้นกล้าที่ไปเติบโตให้กับ ประเทศชาติเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยซึ่งก็มีมาแล้ว นะครับซึ่งก็มีมาแล้วส่วนของการส่งเสริมของกองการศึกษานั้นก็ในเรื่องของการแผนการพัฒนาเรื่องต่างๆโดยเฉพาะ ปีนี้สิ้นปีนี้นะครับเราจะได้สนามฟุตซอลใหม่1สนาม นะครับก็มูลค่าก็ 2,800,000 บาทก็จะเริ่มทำสัญญาเร็วๆนี้
นอกจากน้องๆจะได้เล่นกีฬาฟุตซอลที่รักแล้วยังสอนทักษะชีวิตการทำการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณหลังหอพักนะครับ ทั้งเรื่องของการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์และก็นำผลผลิตที่ได้มาประกอบอาหาร เชฟก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นโค้ชก๊อฟนี่นะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตั้งแต่ขับรถไปจ่ายตลาดด้วยตัวเองนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อเครื่องปรุงต่างๆ เสร็จแล้วก็ต้องขับรถรีบกลับมาจับตะหลิวเคาะกระทะทำอาหารให้เด็กๆกินกัน แม่ทางเทศบาลเนี่ยเขาน่าจะเพิ่มเงินเดือนให้โค้ชกอล์ฟนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของทีมฟุตซอลเส้าหลินเมืองไทยโรงเรียนเทศบาล 3 วัดสหมิตรมงคลตั้งตรงจิต 6 อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีล่ะครับ มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีหินจิ๋วรายงาน